สวัสดีครับ <coughs> วันนี้มันพิสูจน์ทฤษฎีบท ในวงกลมเดียวกันหรือวงกลมที่เท่ากัน ถ้ามุมที่อยู่จุดศูนย์กลางหรือมุมที่เส้นรอบวงมีขนาดเท่ากันแล้ว ส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลางนั้นจะยาวเท่ากัน <coughs> เรากำหนดให้ เอ บี ซี และ ดี เอฟ เป็นวงกลมที่เท่ากัน และมุม บี จี ซี และมุม อี เอช เอฟ หรือมุม เอ ซี A บี เอ ซี เท่ากับ มุม อี ดี เอฟ ก็คือให้วงกลมสองวงเนี่ยเท่ากัน อ่ะสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์นะครับ คือส่วนโค้งของวงกลม บี เค ซี เท่ากับส่วนโค้งของวงกลม อี เอฟ ส่วนโค้งนี้นะครับ เท่ากับส่วนโค้งนี้นะครับ <coughs> อ่ะมาดูการพิสูจน์นะครับ อ่ะเนื่องจาก บี จี ซี มุม บี จี ซี เท่ากับมุม อี เอช เอฟ อี เอช เอฟ อ่ะ ดังนั้น จี ซี จะทาบตาม เอช เอฟ อ่าดูรูปไปด้วยนะครับเพื่อความเข้าใจ จากวงกลมมีรัศมีเท่ากัน จากวงกลม มีรัศมีเท่ากัน จุด B จะทับจุด E จุด B จะทับ จุด E และ จุด C จะทับ จุด F นะครับ อ่า ซึ่ง เส้นรอบวง จะทับกัน จะ ทับกัน และส่วนโค้งของวงกลม ส่วน โค้งของวงกลม บี เค ซี จะทับ ส่วนโค้งของวงกลม อี แอล เอฟ สนิทนะครับ ส่วนโค้ง ของวงกลม อี แอล เอฟ สนิท นะ อ่ะและดังนั้น ส่วนโค้งของวงกลม ส่วนโค้งของ วงกลม บี เค ซี เท่ากับส่วนโค้งของวงกลม อี เอฟ เท่ากับ ส่วนโค้ง ของวงกลม E L F นะครับ อ่า เสร็จจบการพิสูจน์นะครับ ขอบคุณครับ